นี่พวกเจ้าตากเบิดคืน สิ้นแห้งคืนเดียวนี่นะเฮ็ดเมื่อวานเห็นบ่ แห้งแล้วเด้นี่นะโอ้ยคืนเดียวเท่านั้นพวกเจ้าเอ้ย นี่ก็มากินกับส้มผักเสี้ยน มากินกับส้มผักกาดเนาะโอ้สุดยอดพวกเจ้านี่เห็นบ่ เฮ็ดเองกินเอง นักเลงพ่อว่าซั่นเด้อืม นักบ่ว่านักเลงใบซาวอ่ะ อีดาอีดาให้กูขอไปเศร้าแน่โอ้ อีดาอยากได้ไปเศร้า มึงมีบ่ไปเศร้าฮะ เออใครอยากได้ล่ะ ห้องเพิ่งให้ฟังแน่ลำให้ฟังแน่ ฟ้าไอ้ฟ้า ห้องตั้งอหย่างแหละ คันนั้นมาห้องบ่ห้องก็สร้างแม่มันบ่ได้ไดเออละบ่จื้อจะระวังได้ไดเนาะ โอ้พวกเจ้ามาเด้อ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 นี่นะนะ เฮ็ดเองพวกเจ้าเอ้ย อืม สุดยอดพวกเจ้าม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 าเนี่ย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  ซีนแห่งลาวซาวสไตล์ลาวซาวเสียงลาวเสียงลาว อ่าจับไปจับไปพวกเจ้าจับไป